โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเดพี่น้องบ้านนี่
มาเด้อ
นี่เกตเปิดไปตองขึ้นแมนเบิดเอาโหลดปุ่น ปานเอาในมาหวานไหวคือว่าล่ะพี่น้องย่ำเพิ่นเกิดมึงเนี่ย ปุ่น
อุ้ย
แม่นในง่าหวานไหวเนาะ อ่ะกับสวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้อง พอกันบรรยากาศย่ำเช้าๆอยู่ป่าไอ้ น้องจองเด้อพี่น้องมื้อนี้เดินทางมาป่าน้องจอง ทักทายพี่ทักทายน้องเสาร์วันที่30กันยา2567พี่น้อง อ่ะเข้าป่าแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้กับยายเกด
สวัสดีค่ะ ลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าจะได้สิมานเฮ็ดหยังแน่เนาะจ้า
อ่ะเช้านี้ก็ ตีได้ละยายเกด
ตี 5กว่าจ้ะ
อ่ะไปลุ้นนำกันพี่น้อง เข้าสู่ไม้กะสิแจ้งแล้วล่ะพี่น้องเริ่มแจ้งแล้วล่ะแสงเริ่มมาแล้ว พอกันแต่เด็กในเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเนี่ย
ตี 5กว่าแล้วล่ะ
ตี 5กว่าสิแจ้งแล้วล่ะพี่น้อง
จ้า
มาตามเฮ็ดหน้าแหล่เฮ็ดหลังแหล่
เอาพี่ก่อน โอ้เกิดหลายเนาะ
อุ้ยเกิดหลายได้ถือว่าเกิดหลาย
แม่น
มึงแน่พี่น้อง
ขาเป็นขาวๆเลยเด้อจ้ะ
โดนแสงแฟลชขาเป็นขาวๆอยู่บ้าน
ทุกคนก็หลายเนาะ
คนก็หลาย แต่ว่าก็ได้ทุกคนอยู่ดอกพอเพิ่นเกิดหลายแห้ง
พี่นี่จะจูมจน
งามๆทั้งนั้นเลยพุ่น นี่จุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวถอย เออ อยู่ทางในเนาะ
ดอกนึง
โอ้เฮ็ดหน้าหวานตัวนี้
หน้าหวานบ่ อุ้ยจีหน่อยเพิ่นแม่นเบิดเลยตัวนี้
แม่น
เกิดคักอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่
แต่ไม้หมู่บ้านบ่มีเนาะ
ไม้หมู่บ้านบ่ค่อยมี ไม้ที่เก็บตอนนี้ก็อยู่แถวป่า
คำเต็นเนาะ
คำเต็นเด้อพี่น้องแต่ดอกงาม
เฮ็ดปวกเฮ็ดหลังแหล่นะครับ
เฮ็ดหลังแหล่ค่ะเฮ็ดปวกออกบ่
เฮ็ดปวกได้อยู่บ่
ก็รอหาอยู่เจอแต่หลังแหล่นี่ล่ะ
บ่
เอาหน้าแหล่นี่ก็ดีแล้วละนี่ยายเกดดอกนึง
เฮ้ย
หลายดอกอยู่ตัวนั้น
เดี๋ยวเด้อ
แม่นเบิดตัวนั้น
เอาตัวนี้ก่อน
จุ่มขึ้นใหม่พี่น้อง
จุ่มขึ้นใหม่จ้ะ โอ้แสดงพ่อเฮ็ดปวกนี่แม่เนาะ
พี่น้องเขาตามหาเห็ดปวก จุ่มขึ้นใหม่หลายเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่
รถเขาเจ้าแล่นเป็นสวนๆกันอยู่เนาะ
แม่น
สิหมานทุกคนอยู่ดอกพี่น้องจุ่มงาม
สาม
สามบ่โอ้นั่นดอกนึง แสงมาบ่ทันเต็มทีได้ใส่แบตอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งในเจ๊เกตนั่นขาเป็นขาวๆอยู่นั่นแม่นได้นั่น นั่นสาดแบตไปนั่น แม่นบ่ พอดีย่ำสาดไฟพี่น้องเห็นขาเบิ่น
พอเขาเจ้ามาไต่เด้อเนาะ
เห็ดปวกแห้งเห็นดี ถ้าเห็ดปวกคนยืนแล้ว
ดีจ้ะ
โอ้ยฮะ เกิดคักอยู่พี่น้องเห็ดนาแหล่ ส่วนปลาไม้ที่คนส่องปลาไปกับเจ๊เกตเมื่อวานส่วนมากที่มีแต่เห็ดดินรวมเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะ
โอ้ยเนาะ
อุ้ย
กะกลาง
กากลางคืนที่นี่
ดีจ้ะ
มากลางคืนได้ดีอยู่พี่น้องแต่มันบ่ไหวเนาะยายเกต
บ่ไหว
ยายเกตเทิงโพนขาขาวๆพุ่น
โอ้คุณเนาะ
สองดอก
โอ้ได้หมุนเลย
เปิดไว้ยายเกตแม่นเบิดพี่น้อง
โอ้ย
โพน
พูนพูนพูนพ่อใหญ่เดียว
อุ้ยจีเพิ่น พูนเกิดเป็นแผ่นเลยพี่น้องคักแห้ง พูน แม่นเบิดเลยพูนพูนเป็นซ้ายไปพูน พูน
โอ้ยเนาะ
เก็บเลย เอาพี่น้องมึงแน่ยังไปเกิดโพดเกิดคักแถวบ้านนี่ อุ้ย
นี่เป็นดอก
จีสลอนเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ได้เก็บลายมืออยู่ดอก
ได้เก็บลายมืออยู่เฮ็ดนาแหล่เพิ่นสิเกิดไปเรื่อยๆตามที่คนส่องป่าเว้าล่ะพี่น้องว่า ช่วงปลายฤดูกาลเป็นรอยต่ออากาศเฮ็ดเพิ่นสิเกิดคัก เริ่มแล้วพี่น้องนี่
เกิดคักอีหลีจ้ะแต่ว่าก็บ่แม่นว่าออกทั่วได้เนาะ
ออกทั่ว ออกเป็นบางไม้ นี่ดอกนึง
นี่จ้ะ ตัวได้หน่อยไว้เอามืออื่นเนาะ
กำลังจุ่มงามๆเลย
กำลัง
นี่อยากได้ซ้ำ โอ้โหเป็นดอกเห็ดสิคือเคลียร์
แม่น
โอ้ย
เปิดไว้อย่างนี้อุ้ยผีมีแต่เห็ด
แม่นเบิดตัวน่ะ
นี่จ้ะ
เห็ดหน้าแหล่หรือว่าเห็ดลังอ่อนล่ะพี่น้อง
เกิดคักเด้อจ้ะไม้นี่ โอ้ยบ่มีเหลี่ยมมันเป็นตะอดสะอ่อนใช่
ส่งไปตะมานแต่เสาอยู่พี่น้องมัน มันทั้งดอกตะอ้อแต่แอะ
อ่ะปก
ส่วนมากสิหลายแต่
รุ่นนี้เนาะ
จุ่มๆนั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ ดอกบานเต็มทีนี่ก็มีอยู่สิมีหน่อย เอ้า
มาเด้อจ้ะ ตัวน้อยเอาไว้เฮา
หน่อยแห้งอยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้พี่น้องบานนี่
มาเด้อ
นี่เกตเปิดไปตองขึ้นแมนเบิดเอาโหลดปุ่น ปั่นเอาในมาหวานไหวคือว่าล่ะพี่น้องย่ำเพิ่นเกิดมึงเนี่ย ปุ่น
อุ้ย
แม่นในง่าวานไหวเนาะ เกิดสะล้อนเลย ใบตองเนิ่นๆแม่นเบิดเด้
แม่นเบิดแล้วว่ะ
ยายเกดเปิดอยู่นี่พี่น้อง
เห็ดจ้า
โอ้
เกิดทุกหม
ปานนี้ไฟเป็นงงๆ พวกเข้ามาหอดเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเกิดหลายมันก็ไปบ่ทั่วคือว่า
หอมไผหอมมัน
ก็กลางคืนรถออกไปบุญบันบุญบันแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เอากาเสาคนส่องป่ากะสิหมานคือกันล่ะพี่น้องเลี้ยงกันสลอนเลยเนาะ
ส่วนแห้งก็บ่ได้เด้อ
คันติดดินนิดเดียว รักสำเนาะตัวนี้
แม่นจ้ะ
อุ้ยสีงามแม่ตัวนี้นาแลเนาะ
นาแลจ้ะนาแลม่วง
เส้นทางการเดินทางมานี่ก็จุดแรกก็เป็นคำเต็นละพี่น้องก็สิหารอลงไปพุ่นละทางบ้านนนทองก็รอลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้
แหลม่วงเด้อจ้ะ
FC พี่น้องที่สนใจเฮ็ดนาแลก็เริ่มมีแล้วล่ะพี่น้องเอานี่เดี๋ยวดอกนึงแม่นพุดน้อยใจเกต
แม่นเบิดจ้ะนี่แหลม่วงเด้อจ้ะ
แหลม่วงเนาะตัวนี้
แม่น
หลายสีคือกันพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ฮะบังเนี่ยนี่ดอกนึง
ใช่
นี่ใส่ใบตอง
โอ้ของแหลพุ่นเนาะ
ยังเป็นยอมเนาะ
แม่นจ้ะก็จะเอามานี่หลายมือแล้วเด้
เขาเก็บหลายมือเมื่อคืนนี่ก็ออกไปหลายเด้อพี่น้องที่คนส่องป่าเขามาเฮ็ดหยังเฮ็ดทาน
เฮ็ดทานจ้ะทานตน
ไม่ต้องนอนๆแม่นหยังยายเกดโอ้ยเฮ็ดทาน
เฮ็ดทานจ้ะ
เฮ็ดทานเฮ็ดทานใส่อีกตาหนึงมาสองตาอยู่มานี่เมื่อวานนี่ตาเดียวพี่น้องเมื่อวานนี่
โอ้ยบ่ได้เพิ่น
นิ่มบ่ดอกสวยๆรุ่นนี้ขึ้นกระตาเร็ว
นี่หน้าหล่นนี่เนาะ มันหกที่เขาเจ้าบ่เห็น
หกเขาบ่เห็นกล่องก็ยังบ่เห็นเฮ็ดทานเนาะตัวนี้
แม่นจ้ะ
หมดงามกับพ่อหมดงามบาดนี้หมดก็อยากกินเฮ็ดคือกันโอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องคันสิบ่เอาก็ได้งามแห้ง
จูมงามเนาะ
เฮ็ดทาน
นี่จ้ะ
มีสารพัดสารเพเฮ็ดเด้อพี่น้องจำพวกเฮ็ดดินช่วงนี้เอาสิ
จูมงาม
บางคนเพิ่นก็ตามเฮ็ดปวกได้หมดนี่
เห็นไหมอุ้ยขา
พี่น้องคันสิบ่เอาก็ได้เนาะ
โอ้ยจูมงามปานนี้เนาะ
มีแต่จูมงาม
สวยเลือกได้เด้อมึง
สวยเลือกได้หมดนี่สามดอกงามๆพี่น้องปุ่นสอง
โอ้ยอยากได้รุ่นนี้เนาะ
ขึ้นกับตาเลี้ยวได้เนาะ
แม่นจ้ะ
จูมจีเพิ่นพี่น้องตัวนี้
นี่จ้ะนี่
ถือว่าเกิดคักอยู่พี่น้องแต่ว่าคนก็หลายคือกัน สอกหาตามอุ้มตลกหกเด้อพี่น้องบ้านนี้
พี่จ้ะ
นี่พี่น้องมีแต่จุ่มงามๆ ดอกบานใหญ่ๆกลางคืนเอาไปเบิด
แม่น
จุงแต่จูมไหวบาน
แต่อแต่โอ้ยแม่นเบิดต้น
แม่นเบิดนั่นนั่น
วันนี้บ่ พี่อีก
มันแต่จูมต่อแต่แอะเด้อพี่น้องมื้อนี้
ผู้กันในสองตามวนบ่ได้จูมลุน
แต่นั่นเต็มแต่ได้ สองดอกเนาะ
สาม
โอ้สามผลดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง เฮ็ดหลังสามงามอยู่ ใบตองนั่นๆปื้ยขามันคือยาวแต่ โอ้ แดงหลังซ้ำ เกิดหลากหลายเฮ็ดอยู่เนาะ มึงนี่พี่น้องนี่แต่จูมเจเพิ่น เกิดเป็นหมู่พี่น้องเฮ็ดหน้าแหล่
เพิ่นบ่เก็บหยังสิหลายเนาะ
ปานนี้กากลางคืนเขาพายออกไปเต็มตาไปก็ได้ ผมก็ว่ามาหอดนี่ตี 5เศษๆเลยเพิ่นยังมาก่อน
พี่อีก
ถ้ามาแต่เช้ามันทุกคนอยู่ดอกพี่น้อง มาสายต้องขยันแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็แม่นได้แต่ใบตอง ลายจูมตัวนี้ สาม อ้าวพวกนี้พี่น้องสาบลาบอยู่
เดี๋ยวพี่ก่อน โอ้ยสิ
แม่นเบิดเลยยังวะ
นี่จ้ะ ดูเว้ยเนาะ
สองจูม อ่ะหน่อยแห้งก็ปล่อยไป เกือบเนาะ
เกือบ
บ่เฮ็ดแล้วดอกหน่อยหลาย สนนั่นเด้สนแต่ใบตองแน่บัด โอ้ยเกิดหลายอยู่พี่น้องตัวนี้นาแลม่วง อีกดอกหนึงสวย
พี่จ้ะ
ๆสิหลายแต่จูมจีเพิ่นได้เนาะ
แม่นพี่ แม่นบัดนี่ บ่เต็มง่ายดอกตา
นี่นะรุ่นนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
จูมนาแลม่วงพี่น้องตัวนี้ นี่รุ่นนี้เนาะ
คนบ่ใครเขาจังไหนใครบ่ออกได้
มันหกเฮ็ดหยังเฮ็ดแดงต่ำ
หลังซ้ำ
ว่ามันเฮ็ดก่อ อีกดอกนึง หาต่ำมองหกเอาหลังต่ำดอกนึง
อืม
สีอำทำดีเนาะ
แม่น
อยากได้จูมซ้ำสองจูมมานะนี่ กำลังงามเลยพี่น้องตัวนี้
โอ้ยแม่น
ส่วนจุ่มจีหน่อยเพิ่นนี่หลายหลายที่เก็บบ่ได้ มื้ออื่นพอดี หลุดกำลังงามรุ่น
นี่จ้ะ
ดอกนึง
นี่ โอ้ย ปุ่น
ยายไปเลยเนาะ
แม่น
ก็บ่แม่นว่ายายดอก เขาเจ้าเก็บไปก่อน
แม่นอยู่จ้ะ
ซุ่มนี่ที่เป็นดอกเลย
ปุ่น
โอ้ แม่นเบิดจ้ะนะ
แม่นเบิดจ้ะ
นี่ไงพี่น้อง
พี่จ้ะ โอ้ยเนาะ
เอาถอยมาปีบาน นี่คันพอเป็นจุ่มจังสีสิมานเร็วอยู่พี่น้อง
แม่นจ้ะ แต่ว่าให้รุ่นนี้เนาะ
นี่แต่ดอกงามๆ ฮะ ปุ่นอีกสองจุ่ม
นี่ทางนี้
นี่เกิดคักเด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่นี่ ถ้าเพิ่นดอกใหญ่เบิดจะเกะจะติง นี่เด้ นี่นี่นี่ ใส่ใบตองนั่น เอา นี่รุ่นสวยๆ เลยนี่รุ่นนี้
นี่จ้ะ
อ่ะ พี่จุ่มจีเพิ่นบัดนี้ รุ่นบ่เต็มตาง่าย
พี่ตั้งพี่
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง ไม้ที่เก็บก็เป็นคำเต็นแล้วพี่น้อง ตอนนี้มันปูกับพ่อแล้วคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
มันปูหน่อยหลายหลายพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปเกิดเขาเจ้าบ่สนเพิ่น
โอ้ย
นี่คันจังสีสิมานเร็วอยู่ พอเป็นกลุ่มเลยพี่น้องบ้านนี้ โอ้
เอ้ย เขาทาเนาะ คันดอกเนาะต้นนี้
คันจังสีนี่มานเร็วนี่
นี่จ้ะ
คนก็ย่างบ่ทั่วคือกันเด้อพี่น้อง
จุ่มๆ
นั่น
ย่างทั่วอยู่ แล้วจะไปเห็น
แล้วจะไปสิเห็นพี่ ภาพลาบอยู่บ้านนี่
นี่จ้ะ อุ้ย ขาเพิ่น
ตัวนั้นบ่แม่นบ่
บ่จ้ะ
เอาถอยมาพี่ข้างหลัง ดอกงามๆ จังสีแม่จังเป็นดอกเห็ด ดอกงามๆ พี่แม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ
แม่นอยู่ตัวนี้
จูมเพิ่น
นะ ตัวนี้เผิ้งขาวจูมแรกของมื้อพี่น้อง นะ เห็ดเฮาเด้อนี่
เห็ดเฮาเนาะ
เป็นไข่โพนพี่น้อง เอ้ย เบิ่งในพี่น้องโพนนี่ เป็นโพนเห็ดไข่ เบิ่งเสือเพิ่นเดินเต็มเลยนี่ นี่จี จีหน่อยเพิ่นเต็มอยู่นี่ พี่ เสือยังไปหลายเลย
เห็ดไข่แถง เห็ดขาวดินเลยนี่
เห็ดไข่ นั่นดอกหนึ่งนั่น นั่น
ใช่
นั่น ขาวๆ นั่น
สอง เห็ดคู
เห็ดไข่ตัวนั้น
โอ้ เห็ดเฮา
เบิ่งแน่พี่น้อง พี่เต็มเลยพี่ ขาวๆ แม่นเบิด เสือเพิ่นกำลังเดิน แต่เพิ่นอยู่ข้างทางโพ้นนี่ ตัวนี้เป็นเผิ้งขมิ้น ขามฝั่งทางนี้มาพ้อเห็ดเผิ้งดอกนึง เผิ้งขมิ้น
อุ้ยเนาะ
แกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้อง เพิ่นสิอยู่ในตระกูลเห็ดเผิ้งแดงนี่ล่ะ หน้าแหล่ หลักๆ สิเป็นเห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้อง นี่ดอกนึงยายเกด นี่เอาตัวนี้ก่อน
บ่เห็น
ถ้าผ่านแล้วมันสิกลับมาบ่เห็น น่ะ ดอกนึง
ออกทั่วอีหลีเนาะ
ออกทั่ว แต่มันคนหลาย ถ้าคนบ่หลาย อุ๊ย เอานี่บ่เบิด สีงามแฮง
สีขาวๆ เนาะ มีบางสับ งามอีหลีเด้อเพิ่น
ตัวนี้จุ่มตะเปาะแตะแปะ องค์นกหน่อยบ่ แม่นบ่
เห็ดองค์นก
อุ้ย องค์นก
ยังมีดอกเดียว
เอ้า ดอกเบอร์ๆ ก็ยังหลงเหลือตาอยู่ตัวนี้
พี่อีก
นี่ดอกหนึ่ง กันเพิ่นได้ดอกใหญ่บ่น้อยเด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ก็ได้ มันเดียวอยู่ดอกกันดอกรุ่นนี้ ต้องคอยสอกแสกหาเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงเช้าๆ หลายคักอยู่พี่น้อง คนก็หลาย เผิ้งอำทำเผิ้งหว่าพี่น้องตัวนี้ ดอกนึงยางงาม สายพันธุ์ใดล่ะ
สายพันธุ์จิ๋ว
<laughs> ละโงกจิ๋ว นางต่ำสีงามแฮง
สีเป็นเห็ดกอ
มาหลุนจูมจีนี่ละเฮามื้อนี้
จริงมันก็หลายได้ เขาเจ้าเอาขนาดเนาะ
มันหลายคนเนาะ ไฟบ่แม่นเอาบุญ ตัวนี้เป็นเห็ดหน้าหวาน เมื่อวานหมานแต่ตัวนี้ได้เมื่อวาน
แม่นจ้ะ
แซ่บคือกันล่ะพี่น้องกับเห็ดหน้าแหล่ ดอกยางงามห่มนี่
โอ้ คันเขาเจ้าบ่เอาก่อนเนาะ
โอ้ย แต่ละห่มเนาะ ร่องรอยเขาเจ้าเอา ตัวนี้ดอกเบอร์ๆ เลย
อุ้ยเนาะ
อ่ะ เล่มไปเล่มมากับหมานคือเก่าเนาะพี่น้อง
นี่ แม่นเบิดตัวนี้
แม่นเบิด
โอ้ย มันหก
มันหก เขาเจ้าบ่เห็นนั่น เห็นแต่ขาเพิ่น
เขาตาอยู่ด้วยจ้ะ
อีกดอกนึง
โอ้ย นิ่ม
นิ่มบ่
ผุ่นแม่นเบิดผุ่น โอ้ย มีทั้งจูมทั้งจีเนาะ เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่
บ่ บ่
นี่เด้
โอ้ นั่น
<laughs> ไปพุ่น
นี่ นั่นบ่
แม่นจ้ะ แม่นเบิดตัวพญาเหลี่ยมพุ่น แม่นไปใส่
สอกไปสอกมาก็เห็นเนาะบัดนี้ คันไปเร็วๆ ก็บ่เห็นพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ ใต้ใบตองแห้ง แม่นบ่ตัวนี้
บ่
จูมเพิ่น
นี่ไง เห็นบ่ หกให้อ่ะ นี่จ้ะ โอ้เขาทาเนาะห่มนี้เนาะ
ต้องหาหกหกยังวะ
พี่
ต้องได้แฟนจุดเด่นเขาเจ้าลุยเบิดแต่คืน ถ้ามองจังสีกลางคืนบ่เห็นเด้นี่
บ่
มาทั้งจุ่มทั้งบานแล้วพี่น้องมัน
พี่มาถึง ใหม่นี่ก็จะเป็นบางกล่องดีเนาะ
<laughs>
หกแห้ง
เอาลองดอก บรรยากาศครึ้มเขาอีกแล้ว
ขึ้นก็ไม่
ทั้งเห็ดนาแลทั้งเห็ดผึ่งขมิ้นอยู่น้ำกันมัน
เพิ่นอยากมีหมู่บ่จักเนาะ พี่จ้ะ
พี่ดอกเลย
สอง พี่ พี่ เอาพี่ก่อน
เอา
โอ้ย นิ่ม
นิ่มเลย เอามาดีเกิดหกหกพี่เนาะ
แม่น
ต้นนั้นเผิ่งขาวบ่
เผิ่งขาวอยู่นำกันจ้ะ
อุ้ย จูมตุปุอยู่
เฮ้ย
อีกดอกหนึ่ง หน้าหวานตัวนี้ หลากหลายอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดหน้าขาวนี่แทบบ่ได้เก็บเนาะ
จ้า
เป็นขาวๆอยู่หม่องใดก็ได้เนาะ
สามแนวแท้ขนาด
อู้ยายเกดเบิ่งแน่ นี่นาแลดอกนี่คือคักแท้ นี่เห็ดเพอเวอร์อยู่นี่ ดอกมะงามมันก็อยู่โดดเดี่ยวบาดนี่ อยู่ผู้เดียวนี่งามเนาะ
งาม
ไปอยู่ผู้เดียวซะบ่ <laughs> ก็เจ้าเคลียร์ขนาดเนาะ นั่นดอกหนึ่งยายเกด
มีด ไปก็บ่ได้เอามา เปียก
เขาบ่เห็นประตูดอกนี่คือหน่วยใหญ่แท้
นี่เด้ เพิ่นเอาไปเครื่องหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
คือ
อ๋อ อิหยังแท้เนาะ
เครื่องหนึ่งเนาะ
ฟังทางปุ่นเป็นเห็ดหลังต่ำ เพิ่นขึ้นยากเนาะ
ขึ้นยาก
หากไม้หลาย
ไปอีกจุ่มหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งแม่นเบิดบ่
แม่น สามดอก
สามดอก ก็ถือว่ามีอยู่พี่น้องเห็ดหน้าแหล่ ถือว่าเพิ่นก็เกิดคัก
สี่อยู่ พุ่นต้น
นั่นเด้
พี่แม่นเบิด
แม่นเบิดตัวนั้น ยังว่าแม่นเบิดยังว่า เพิ่นน่ะเกิดหกเนาะ
เกิดหกจ้ะ
นี่เกิดแม่นบ่ ใบตองเลย นั่น
โอ้ แม่นนี่จ้ะ
นั่น นั่น สังเกตใบตองเอาพี่น้อง ตามฮ่มที่เพิ่นเคยเกิดนำ อื้อ เป็นเงาเลยบาดนี้ พออีกบ่
เห็นดอกหนึ่ง
ฟ้าว ฟ้าวได้ฟ้าวมันได้ ฟ้าฮ้องบึมบึมอยู่ว่างั้น เกิดหกคักเนาะ
แม่น
หลายจังหวะเพิ่นยัง อีกสอง
นี่มาเอาสิจ้ะ
ไปเรื่อย พ้อไปเรื่อยพี่น้อง ขึ้นใหม่ มื้ออื่นบานเด้
แม่นจ้ะ
ดอกนี้จังได๋
คือสอง
สองบ่
เด้
จูมเพิ่น
อันนี้เผิ้งดำจ้ะ
เอ้า เผิ้งดำบ่ทางนั้น
แม่น
บ่ค่อยได้เด้อพี่น้องมื้อนี้เห็ดเผิ้ง เพราะว่าเขาแต่ไม้เห็ดหน้าแหล่นี่เด้ ยายเกดนี่ เห็ดได้นี่ นี่ใส่ใบตองเปิดเบิ่งนาน
โอ้ อีหลี <laughs> ขาเพิ่น
เอ้ย หลอดไปเลยยายเกดเบิ่งแน่พุ่น
เมื่อเด้อ
แหล่มาแล้วพุ่น จูมจีเพิ่นนี่หลายหลาย ที่ละยายเกด แม่นเบิดตัวนี้
เฮ็ดเด้อ
เอาคนบ่
นี่เห็นบ่
เออ กำลังขึ้นเนาะ
ขึ้นทางโพนเลย
มื้ออื่นบาน
หาง่ายเลย
ดอกหนึ่ง
สอง
สอง หาสีจุ่มหนึ่ง มันแต่ลูกเด้อพี่น้อง มาหลายดอกอยู่พี่น้องมานี่ กำลังเปลี่ยนสี
นี่จ้ะ
หาแล้วอยู่ไปไหว้ไปเฮ็ดหยังเนาะสิตามมาบัดนี้
รุ่นจ้ะ
ตามประสบการณ์เคยเก็บมาคิดว่าเห็ดหน้าแหล่วายก็สิเป็นเห็ดเผิ้งแดงคามแหละคิดว่า แดงคามเกิดส่งท้าย
แล้วเฮ็ดเหลี่ยม บ่แม่นอันเดียว
ขอไปเหลืออยู่เนาะ แต่ดอกงาม
ๆ พี่อีกจ้ะ
ต้นดอกเนาะ
พี่
แน่
พ่อบ่ต้องถือกระตาอยู่นี่
คันบ่ถือกระตาหมานโลดเนาะ
หมานโลด
กำเอาให้แน่ แม่นนะแม่น
นั่น
ดูเปิดใบตองหากับพ่อได้ตัวละเนาะ
พ่อได้
แม่นเบิดเด้อนี่
แม่นอยู่จ้ะ ตัวนี้ก็แม่น
นี่ก็แม่นนี่
โอ้ น้ำผาเด้อ
ฝากับห้องพ่อฝา โอ้ย ช่วงรอยต่อฤดูกาลกับประมาณนี้นะพี่น้อง ว่าแต่คืมแน่มันฝนตกโลด สองจุ่ม เปิดเบิ่งเด้อตำหมด
บ่แม่น
บ่แม่น ฝากับพ่อฝาพี่น้องเอ้ย
ข่อยสิได้ปิดโหมดเครื่องบินอยู่
นิ่มแล้วบ่จักคือ ได้อยู่ โอ้ นิ่มนะ
นิ่ม พี่ได้อยู่ตัวพี่ โอ้ยเนาะ
ใหม่ๆ หนาทีละ
ไม่ มันจะหนาพี่น้อง
เขาเจ้าบ่เห็น มันไปเฮ็ดดอกจูมพี่น้องมาเลย พี่น้องไปเบิ่งยอดใดยอดมันเดินทางกลับบัดนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเกือบเต็มสองกระตา
เบิ่งแน่
แหล่ขนาดเนาะ คันเพิ่นได้แหล่ห้องบึมบึมมากสิบ่โดนเด้อพี่น้องนี่ตก พูน ฮะไปเบิ่งผลงาน การเดินทางเขาไม้ปลาไอ้คำเต็นพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งยอดใดยอดมันน้ำใจเกียรติว่ามันกระตาบักหอยบาดนี้ มึงแน่พี่น้อง
มันก็
นี่แต่ตะเปาะแต่แปะอยู่เบิ่งแน่ พูนเอ้ย หน้าแลล้วนๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดอื่นก็มีปนปลาปลาย
เล็กน้อยจ้ะ
มีเฮ็ดอื่นปนนิดหน่อยนอกนั้นก็สิเป็นเฮ็ดนาแลล้วนๆล่ะพี่น้อง ปลานี่เก็บน้ำก้นเขาเนาะ
จ้า
ส่วนตานี่ยังนิดนึงพี่น้องสิเต็มเกือบเต็ม อ่ะก็ถือว่าเต็มทั้งสองตาพี่น้องตัวนี้ล้นเลยนี่
สวดจุ่มกลุ่ม
สวดตาของแท้ อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เพราะว่าฝ่าบึมบึมมาแล้ว ก็รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่สำหรับคลิปนี้เชิญชอบวิดีโอจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่เว้าหลายบ่ได้พุ่น ฝ่าบึมบึมมาแล้ว ถ้าบึมมาเนี่ยบ่โดนเด้อพี่น้องตกทันที ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องไม้ที่มาตอนนี้ก็คือปลาคำเต็นล่ะพี่น้อง ว่าสิเดินทางต่อไปทางโนนทองบ่หอดเนาะ
จ้า
อ่ะ ลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มื้ออื่นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ